สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่สี่นะครับอ่ามาขยี้กันอีกนะนะครับเมื่อคืนก็วงแตกไปแล้วอ่าแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับอาจจะดูคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับว่าคำใบ้เป็นยังไงนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์อ่ะมีคนถามละเพราะว่าอาจจะเบื่อคำใบ้และไม่รู้ว่าจะโดนแกงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวทางการนะครับอันนี้ทางการเขาแจ้งมานะไม่รู้ว่าสุดท้ายจะมาตามนั้นหรือเปล่านะครับเขาแจ้งมาว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตอน สิบโมงเช้านะครับอ่าก็จะเป็น spoil จากทางการทุกช่องทางเลยนะครับอ่าเพจ Facebook Thailand นะครับแล้วก็อ่าบัญชีรายทางการนะครับทั้งของไทยของอ่าญี่ปุ่นไต้หวันนะครับเขาบอกว่าก็จะมีการ spoil นะครับซึ่งเดาว่าก็น่าจะเป็นรูปภาพเพราะว่าตาม step เดิมๆเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยรูปภาพจนถึงก่อนวันสุดท้ายอ่ะถึงจะเป็นคลิปวิดีโอแบบเฉลยเลยนะครับอันนี้คือน่าจะเป็น spoil ก่อนนะครับ ส่วนรูปที่ออกมาจะถึงขั้นรู้ทันทีไหมคือถ้าแบบไม่มีข้อมูลอะไรเลยมาก่อนเลยเนี่ยผมว่าอาจจะเดาไม่ถูกอาจจะเดาแบบยากสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดพอจะมีข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับแบบได้คำใบ้จากทางการซึ่งคำใบ้จากทางการรอบนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะชัดมากด้วยความที่ว่าไปเล่นกิจกรรมแล้วได้คำใบ้มาแบบชัดเป๊ะๆเลยอ่ะผมก็เลยมองว่าน่าจะทายกันถูกนะครับอ่ายิ่งได้คำใบ้วงแตกจาก TKrangers นะเออจะเท่ากับเฉลยไหมเออจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ผมใช้คำว่าแล้วแต่นะครับอ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะอ่ะใครจะเติมเปิดเติมตูนครับลุงยุทธ Channel เลยนะครับร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมอ่ะลุงยุทธเป็นผู้เล่นระดับ top นะฉะนั้นเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีนะเพราะว่าลุงเองก็เติมเยอะนะครับอ่าก็เข้าใจผู้เล่นนะครับเติมถูกอ่าร้านลุงมีแค่ iOS ครับแต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษสำหรับ Android นะอ่าอยากจะเปิดกาชานะครับหรือกดรับ Ruby นะครับระบบอะไรก็เติมได้อ่ะผูกไลน์นะครับ Facebook Google เนี่ยลุงจัดให้ได้หมดเลยนะครับรีบทักแชทสอบถามไปที่เพจนะ Ruby นะครับเติมเยอะลดเยอะอ่าแพ็คต่างๆโค้งสุดท้ายแล้วต้องรีบละอ่าใครยังขาดขาดแพ็คอะไรอยู่ยังอยากลุ้นแพ็คอะไรอยู่นะเพราะว่าของเดือนนี้แพ็คก็มีความน่าสนใจเยอะมากนะครับก็รีบไปจัดเลยนะครับที่ร้านลุงอ่าเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมอ่ะถ้าทักแชทเพจแล้วเงียบนะ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับลุงเก้าแปดแปดเติมเปิดเติมตุนจัดได้เลยนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ย Ruby ได้ใช้มหาศาลผมใช้คำนี้เลยนะได้ใช้กันมหาศาลอย่างแน่นอนครับอ่าส่วนแพ็คการ์ดเรนเจอร์นะครับต้องรับ Ruby เองนะอ่าอันนี้ให้ให้ลุงต้องสอบถามก่อนอ่าให้ลุงกดรับได้ไหมทุกวันนะครับก็อันนี้ต้องสอบถามนะเพราะว่าแพ็คเนี้ยมันจะเป็นแพ็คที่ต้องกดรับเองทุกวันนะครับอ่าฉะนั้นก็ไปเติมที่ร้านลุงได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับอ่าคำใบ้ทางการก่อนอ่าคำใบ้จากทางการก่อนนะครับก็อ่าอันนี้คือแบบจากทางการเลยนะที่เขาเขียนมาแบบประมาณนี้โดยตรงๆเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับต่อสู้แฟนตาซีอ่าสองนะครับหาดูได้หลายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในไทยนะครับสามนะครับมีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มนะครับสี่นะครับมีตัวละครที่ใส่กระโปรงมากกว่าหนึ่งคนครับห้านะครับมี The Movie นะครับหกเวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์นะครับเจ็ดจะไม่มีคู่เทพอีกต่อไปนะครับอ่ะส่วนการตีความของ TKrangers เพราะว่าคำใบ้เนี่ยเขามาแบบแค่นั้นจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวผมฟังหอสมุดลึกลับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่ให้ฟาร์มกันหนึ่งสัปดาห์เต็มๆอ่าเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์คืออ่าเปิดตามปกติอยู่แล้วนะครับอ่าฮะน่าใครยังไม่ได้ฟาร์มนะอ่ะหรือฟาร์มได้เท่าไหร่ก็มาบอกกันนิดนึงครับอ่ะแต่คลิปนี้เน้นโคลาโบนะอ่ะคำตีความนะครับแล้วก็ขยายความของ TKrangers นะครับ อ่ะข้อหนึ่งนี้ไม่มีอะไรต่อสู้แฟนตาซีก็ตรงๆตามนั้นครับข้อสองนะครับหาดูได้จากหลายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในไทยเนี่ยก็คือหาดูได้เยอะจริงๆอ่าหาดูได้เยอะจริงๆครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ Netflix อ่าส่วนใหญ่เนี่ยอ่า collab เนี่ยโอ้โหหาดูได้ใน Netflix ทั้งนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดบางเรื่องที่แบบว่า อ่า จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้เก่านะแล้วก็ถ้าเป็นอนิเมะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปอยู่ในอ่าคำใบ้เพิ่มเติมจากทีเกแล้วกันอ่าเป็นว่าหนึ่งนั้นคือ Netflix นะครับ ข้อสามเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มซึ่งตรงนี้ผมให้ตีความแบบนี้ไปเลยว่า เป็นสัตว์ที่เลี้ยงประจำกลุ่มแล้วกันจะได้ไม่ต้องตีความแบบแคบๆเพราะว่าบางคนพอใช้คำว่าสัตว์เลี้ยงปุ๊บเนี่ยก็มองแต่หมาแมวเลยอะไรประมาณนี้นะก็ใช้คำว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงประจำกลุ่มแล้วกันซึ่งก็ค่อนข้างจะชัดนะครับเรื่องนี้นะครับ อ่านะเพราะว่าผมเห็นคนไปทายคำใบ้เนี่ยก็จะไปจี้ดูว่าเฮ้ยเรื่องนี้มีแมวไหมเรื่องนี้มีหมาไหมนะอาจจะไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวก็ได้หรืออาจจะใช่ก็ได้ใช้คำว่ามีสัตว์ที่เลี้ยงประจำกลุ่มแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนข้อสี่เนี่ยใส่กระโปรงมากกว่าหนึ่งคนก็ผมดูแล้วก็เป็นผู้หญิงนั่นแหละ <laughs> เป็นผู้หญิงนะส่วนจะเป็นผู้หญิงล้วนไหมไม่รู้หรือเป็นผู้หญิงแบบไม่กี่คนไหมไม่รู้ไปทายกันเอานะอ่าครับส่วนข้อห้ามี The Movie เนี่ยอ่า The Movie เนี่ยถ้าเกิดใช้คำว่า The Movie ส่วนใหญ่จะต้องเป็นหนังโรงใช่ไหมอันนี้เป็นหนังโรงจริงๆแต่เป็นหนังโรงที่ฉายที่ญี่ปุ่นส่วนในไทยเนี่ยมีแค่สตรีมมิ่งนะครับเพราะว่าเหมือนผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยเหมือนประมาณว่าช่วงนั้นเนี่ยอ่าเป็นช่วงโควิดก็เลยไม่ได้ฉายในโรงหนังของไทยในไทยก็เลยเป็นการลงในสตรีมมิ่งเฉยๆอ่าซึ่งเรื่องนี้มี The Movie ผมว่าเรื่องจุดเนี้ยมันค่อนข้างจะแคบแบบแคบมากๆนะครับส่วนข้อหกเวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์เนี่ยคือด้วยเนื้อหาของเรื่องเนี่ยอะไรคำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเวทมนต์ค่อนข้างจะเยอะเรียกได้ว่าตรงนี้ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะโดยเนื้อเรื่องนะครับก็อะไรอะไรก็เกี่ยวกับเวทมนต์จะเยอะนะครับส่วนข้อเจ็ดเนี่ยจะไม่มีคู่เทพอีกต่อไปเอาจริงๆเนี่ยผมว่าข้อนี้จะตัดทิ้งก็ได้นะเพราะว่าตีความค่อนข้างจะยากมากอ่านะเพราะว่าทางการเขาก็ไม่บอกด้วยตีความค่อนข้างจะยากมากนะครับคือผมก็จะมองแบบนี้ว่า มันน่าจะเกี่ยวกับเนื้อหาของตัวอนิเมะไม่ได้เกี่ยวกับตัว Ranger ในโคลาโบนะในเนื้อหาเนี่ยอาจจะแบบว่าเก่งพอๆกันแต่คราวนี้ผมก็มานั่งนึกเพราะว่าเรื่องนี้ผมไม่เคยดูคือถ้าเกิดบอกว่าเก่งพอๆกันหรือไปดูเรื่องทั่วๆไปเนี่ยบางทีตัวพระเอกก็ไม่เก่งใช่ไหมบางทีตัวรองเก่งกว่าตัวเพื่อนเก่งกว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยเดี๋ยวจะเป็นดราม่ากันอีกอ่าเอาเป็นว่าไอ้คำใบ้นี้ออกมาเนี่ยมันอาจจะเหมือนประมาณว่าตัวเก่งความเก่งอาจจะดูพอๆกันไหมอันนี้คือเน้นนะว่าหมายถึงเนื้อหาของอนิเมะอ่านะครับซึ่งก็ต้องมองว่าตีความค่อนข้างจะยากเอาเป็นว่าข้อนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมากอ่าแล้วก็ไม่เกี่ยวกับ Ranger นะครับซึ่งสอบถามแล้วเนี่ยคือยังไงก็ต้องมีคู่เทพอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่ม rate อ่าวันที่สามสิบตอนสี่ทุ่มเนี่ยมันก็จะต้องแยกเพิ่ม rate อยู่แล้วว่าเพิ่ม rate เป็นตัวไหนซึ่งเราก็จะต้องใช้คำว่าคู่เทพอยู่ดีอ่าซึ่งตัวเกมก็จะต้องทำ Ranger ตัวที่น่าจะมี skill และความสามารถที่โดดเด่นขึ้นมานะครับหรือว่า buff เป็นพิเศษอ่าเช่นสมมุติว่าออตอเป็นคู่เทพนี่ประมาณนี้อ่านะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็สุดท้ายเนี่ย Ranger เก้าดาวก็น่าจะยังมีสองตัวเหมือนเดิมนะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะส่วนคำใบ้เพิ่มเติมจาก ที เค นะครับคือเรื่องเนี้ยที่บอกว่าเป็นแนวจัมป์เพราะว่าเรื่องเนี้ยนะครับตอนที่เป็นมังงะเนี่ยเขาตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนงจัมป์รายสัปดาห์อันนี้ผมหาจาก Google นะปัจจุบันผมไม่รู้แล้วว่าตีพิมพ์หรือขายอะไรยังไงเป็นสัปดาห์หรือไม่เป็นสัปดาห์หรือเป็นรายวันไม่รู้แต่เรื่องนี้ตอนเป็นมังงะตอนแรกๆเนี่ยเขาถูกตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนงจัมป์รายสัปดาห์ครับส่วนเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือผมพิมพ์แบบนี้แล้วขึ้นมาก็คือพิมพ์ชื่ออนิเมะเรื่องนี้แล้วก็พิมพ์คำว่าสัตว์เลี้ยง แล้วก็ไปดูที่ค้นรูปอ่ะก็จะขึ้นมาเลยจะเป็นรูปรูปหนึ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอ่านะครับแล้วก็ เป็นของซีซั่นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหนึ่งนะครับซึ่งภาคไทยอ่าสตรีมมิ่งในไทยเนี่ยอันนี้คือภาคไทยก็จะหาดูได้นะครับอ่าซึ่งเรื่องนี้มีหลายซีซั่นมากกว่าสองซีซั่นเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าเกิดพิมพ์นะผมไม่รู้ว่าแต่ละคนจะขึ้นเหมือนกันไหมของผมพิมพ์แบบนี้แล้วขึ้นมานะครับก็จะเกี่ยวข้องกันเลยนะครับก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยสัตว์เลี้ยงคืออะไรนะครับแล้วก็เรื่องนี้อยู่ในค่ายสำนักพิมพ์คือเรื่องของสำนักพิมพ์นะครับคือแรกๆเลยอ่ะตั้งแต่ที่ผมทำคำใบ้มาตั้งแต่ยังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ รายการเลยนะครับไม่ได้เดินโดนเชิญอะไรไปเนี่ยผมก็ทำเรื่องสำนักพิมพ์เป็นส่วนใหญ่นะครับในตอนแรกๆเลยที่ทำคำใบ้นะครับว่า อ่ามันมีส่วนนะเพราะว่าบางทีก็มีซ้ำบ้างนะครับหรือเปลี่ยนบ้างพอเปลี่ยนแล้วปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามีเรื่องอะไรบ้างซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าอยู่ในค่ายสำนักพิมพ์ที่ก็มาในเกม Ranger อยู่เหมือนกันแล้วก็เรื่องอื่นๆในสำนักพิมพ์นี้ค่อนข้างจะดัง มากๆนะครับแล้วก็เป็นแนวจ้ำจ๋าๆด้วยมีเพียบเลยนะครับอ่ะส่วนของความดังนะครับคือบางคนอาจจะดูคลิปไม่ครบหรือไปดูคลิปแรกอย่างเดียวหรือไม่ได้ดูเลยอาจจะแบบว่านำคำใบ้ที่ผมพูดเนี่ยอ่าไปบอกตามกลุ่มต่างๆคนก็เลยจะเข้าใจว่าเฮ้ยสรุปเรื่องนี้ไม่ดังนี่ใช่ไหมนะครับจริงๆเนี่ยความดังเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับ มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับว่าไปถามใครขนาดผมถามใน Google นะครับบางกลุ่มเขาก็จะบอกว่าก็ดังประมาณนึงแหละบางคนก็บอกเฉยๆบางคนก็ไม่รู้จักนะครับหรือผมไปถามผู้หญิง อ่ะผมไปถามผู้หญิงแบบทั่วๆไป ถามว่ารู้จักชื่อนี้ไหมอ่านะครับอนิเมะรู้จักชื่อนี้ไหมแววแววตาว่างเปล่าเลยเอาจริงแววตาว่างเปล่าเลยครับแต่ถ้าเกิดไปถามผู้ชายสายอนิเมะเนี่ยโอ้โหตาลุกโพลงเลยบอกเฮ้ยเรื่องนี้ดังมากเว้ยเออนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองของแต่ละคนว่าอ่าบางคนอาจจะบอกว่าดังมากเรื่องนี้ถือว่าดังมากนะครับหรือบางคนก็อาจจะแบบว่าไม่รู้จักเลยก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยชื่อเคยได้ยินแต่ถามว่าเคยดูไหมไม่เคยดูจริงๆอ่าถ้าเกิดให้ผมตีความผมก็จะตีความว่าดังเฉพาะกลุ่มอ่าเหมือนแบบสมมุติว่ายกตัวอย่างนะเกม Line Rangers ถามว่าเกม Line Rangers ดังไหมลองเดินไปตามท้องถนนเลยสุ่มถามคนสักสิบคนถามว่ารู้จักเกม Line Rangers ไหมผมว่าคนที่แบบรู้จักอ่ะ อาจจะสัก สามคนอ่ะยกตัวอย่างนะอาจจะสักสามคนอ่านี่คือเป็นการสุ่มตัวอย่างนะอาจจะสักสามคนอ่ะรู้จักเกม Ranger เอาแค่รู้จักนะเล่นไม่เล่นไม่รู้เอาว่ารู้จักเกม Ranger ไหมอาจจะสักสามคนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพูดว่าแบบ อาร์ โอ วี อย่างนี้อ่านะครับสิบคนไปสอบถามเนี่ยอาจจะรู้จักสักแปดเลยก็ได้อ่าฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมันเรียกว่าความดังแบบแมสก็คือดังแบบวงกว้างดังแบบมวลชนเนี่ยมันมันจะมีความแตกต่างกันเรื่องนี้ผมมองว่าอ่ะก็น่าจะดังเฉพาะกลุ่มแหละใช้คำว่าดังแบบวงกว้างไม่ได้อ่าแต่ก็ถือว่าโอเคเรื่องนี้นะมีคนชอบ เยอะอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ก็เห็นในคอมเมนต์ในทุกๆรอบอ่าบางทีเห็นคำใบ้ก็มาเป็นเรื่องนี้หรืออยากเป็นเรื่องอยากเห็นเป็นเรื่องนี้ก็โดยตลอดนะก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอเคละคนน่าจะชอบอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็อ่าเรื่องของพวกรายละเอียดที่แบบว่าเราพูดอะไรไปอย่างเงี้ยก็อย่าไปตีความโอเวอร์เกินอย่างเช่นใน stream เมื่อคืนเนี่ยผมพูดว่าเอ้ยเรื่องนี้ผมเพิ่งดูผมมองว่าภาพสวยบางคนบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวกูตัดเรื่องนี้ออกเลยเรื่องนี้ภาพไม่สวยก็ต้องบอกก่อนว่าแบบสวย ที เค กับสวยคนอื่นก็จะไม่เหมือนกันเออครับฉะนั้นเนี่ยอ่า เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับมุมมองอย่าไปตีความแบบลึกซึ้งเลอะเทอะเกินไปนะครับอ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอ่าไม่ตรงกันนะครับอ่าเดี๋ยวให้เบาะแส เพิ่มเติมนะครับ อ่ะรูปนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้มาจากช่อง YouTube Big Cook Cook อ่ะซึ่งน้อง Big Cook Cook ก็ถือว่าเป็น creator คนหนึ่งในเกม Ranger นะน้อง Big Cook Cook เนี่ยบอกว่า อตเนี่ยเคยมาในเกม Ranger สี่เดือนแล้วนะอ่ะลองไปหาดูในช่อง YouTube ของ Big Cook Cook ได้นะครับอันนี้จะเชื่อหรือไม่อ่าไม่รู้นะลองไปดูกันครับที่ช่อง Big Cook Cook อ่านะครับเขาบอกว่าอตมันมาตั้งนานแล้วพี่เออมาซ้ำเหรอหรือว่ายังไงอะไรยังไงไม่รู้ลองไปหาดูกันเอานะครับส่วนรูปนี้นะครับคำอธิษฐานจากดาวตกเออเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนอะไรมันจะดูตรงเวอร์นะครับกับอีเวนต์ดาวตกนะครับหรือรูปนี้ ดาวตกอธิษฐานเฮ้ยหรือว่าจะเป็นโดเรมอนอ่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ครับจะออกเรื่องไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่ามีคนนำอ่าอีเวนต์ดาวตกเนี่ยมาเชื่อมโยงครับซึ่งถ้าเกิดเชื่อมโยงเนี่ยมันก็ตรงกับโดเรมอนก็ได้เอ้ยแต่โดเรมอนใส่กระโปรง อ่าใจโกะไงใจโกะสูเนี่ยเอ่อใจโกะกับชิซุกะนะก็ได้นะมากกว่าหนึ่งคนนะอ่าส่วนเซเลอร์มูนนี่โอ้ใส่กระโปรงหมดเลยนะครับแล้วก็เวทมงเวทมนต์อะไรก็ตรงนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยแต่ตีความเป็นอะไรก็ได้นะครับส่วนนะครับคำใบ้วงแตกในไลฟ์เมื่อคืนอ่ะใครยังไม่ดูไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับว่าบควจริงๆบควเนี่ยคือเบิร์ดคัมซิวัลนะครับ เออครับหรือว่าบิดคมว่าอะไรก็ได้นะจะเชื่อเป็นมุมมองไหนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับซึ่งสุดท้ายนะอ่านะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าครับเห็น spoil จากทางการมาหนึ่งกลุ่มนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเอามารวมกับคำใบ้ที่เราได้มาจากทางการนะครับหรือจาก TKrangers หรือจากช่องไหนๆก็ได้นะครับอ่าเอามารวมกันเนี่ยผมว่าน่าจะนำไปสู่อ่าเรื่องที่ถูกต้องอย่างแท้จริงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันผมว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยแล้วเห็นรูปของวันพรุ่งนี้นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะรู้อ่ะคิดว่าน่าจะรู้นะอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบโมงเช้ารอดูนะครับเอาวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคำใบ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาขยี้ต่อเราจะขยี้จนกว่าจะเฉลยนะครับซึ่ง TKrangers ยังไม่เฉลยนะไม่ว่าช่องทางไหน TKrangers ก็ไม่เคยเฉลยนะครับเพราะว่าบควคือเบิร์ดคัมซิวัลนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อนะอ่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นนะอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นเออนะครับอ่าฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับเอาโอเคนะครับก็ขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ทิ้งท้ายนะจะเติมเปิดเติมตูนต้องรีบเลยนะครับต้องร้านลุงยุทธ Channel ครับร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับผู้ผู้เล่นระดับ top นี่อย่างลุงนะเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีนะครับเติมถูกนะครับในเกม Ranger นะก็มีแค่ iOS อ่ะซึ่งลุงรับเติมแค่เกมนี้นะครับก็เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับ บริการพิเศษอ่าสำหรับ Android นะอยากเติมถูกนะครับก็ให้ลุงเปิดกาชาได้นะครับหรือว่ากดรับ Ruby ก็ได้นะครับระบบอะไรก็ไปเติมได้นะแจ้งรายละเอียดกันนิดนึงครับว่า ผูกไลน์ผูก Facebook ผูก Google นะครับเติม Ruby ล้วนๆเติมเยอะลดเยอะนะแพ็กเกจต่างๆต้องรีบจัดและโค้งสุดท้ายแพ็กเดือนนี้เกียร์นะครับก็น่าสนใจนะอ่านะครับอ่าแพ็ก Ranger แสงมืดก็น่าสนใจนะก็รีบไปเติมได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านลุงเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับก็รีบทักแชทไปเลยนะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับถ้าทักแชทแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางนะ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะรีบจัดเลยนะครับเอานี้ก็คำใบ้และเบาะแสโคโลโบครั้งที่สี่เรียกได้ว่าตึงๆเป๊ะๆเลยอ่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเชื่อก็เชื่อยังไงก็ได้นะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ